สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะครับทุกคนก็ สำหรับวันนี้นะผมพี่จะมีโค้ดมาแจกด้วยนะทุกคนก็สำหรับใครอยากได้โค้ดนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะครับ วิธีการสมัครนะผมวิธีการสมัครก็ง่ายๆทางด้านบนเป็น ID นะครับ แล้วก็อันล่างสองอันเป็น password แล้วก็ confirm password กดสมัครสมาชิกเรียบร้อย สำหรับน้องคนไหนนะครับผมที่อยากได้นะครับ ก็ นี่ครับผมโค้ดนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ใส่เลยครับ ใครนะครับผมใครสำหรับใครที่ มองไม่เห็นพี่ซูมให้แล้วนะครับ เฮ้ยทุกคนพี่ได้100เฮีย ก็สำหรับโค้ดนี้นะผมก็คือพี่ มัน random นะทุกคน พี่โชคดีอะ random ได้100ทุกคน1 ถึง 100นะผมก็คือพี่ได้100นะทุกคน ใครที่ได้น้อยกว่าพี่ หรือได้100นะผมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนมาขิงกันหน่อยได้100เดียวเหมือนพี่หรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวพี่จะมาเป็นส่งเป็น หัวค้างคาวนะทุกคน ใครอยากได้หัวค้างคาวเดี๋ยวรอดูเลยนะทุกคน โอเค เอ๊ะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ดีนะทุกคน ID เวลาทองไหม ไม่พอ ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะที่แบบ มันไม่พอนะครับผม อันนี้คือพี่มี100นะทุกคน ก็ มาที่เติมเงินนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นอันนี้เลยนะทุกคน แล้วก็จะมี นี่ครับผมสอนเติมนะทุกคน ใครที่ยังเติมไม่เป็นนะผมก็มาตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็กด เอาลิงก์มาใส่นะผมถ้าสร้างของขวัญเอาลิงก์มาใส่ครับผมก็จบเลยครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวมา สุ่มกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ สุ่มซื้อนะสุ่มซื้อนี้ผมไอดีหัวค้างทุกคนนะ ปึ้ง ซื้อสินค้าสำเร็จนะครับทุกคน เรียบร้อยครับผมก็ได้มาแล้วผมสำหรับไอดี หัวค้างนะครับผมหัวค้างนะครับผมก็ ใครอยากได้แบบนี้นะผมก็เดี๋ยวรอเลยนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ใต้คลิปเด้อโอเค เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าในไอดีมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้ผมก็อยู่ในไอดีไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผมก็
Time to slice and dice.
เป็น นะครับผมหน้ากากไฟนะหัวค้างคาวนะครับแล้วก็จะมีปืนอัพด้วยนะทุกคนนี่ครับสองกระบอกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลูกซองยาวนะครับผมลูกซองยาวเป็น ซองใหม่นะครับทุกคนนะ โคตรตึงทุก คน
Time to slice and dice.
ก็สำหรับน้องไหนนะที่อยากได้ไอดีแบบนี้นะผมจะไม่ทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับผมสำหรับน้องคนไหนอยากได้เนาะก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับผมในวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม